สวัสดีครับนะพบกันอีกคลิปนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป ที่จะทำการทดสอบนะครับเล็งระยะเป้าหมายที่อยู่ไกลๆให้ดูนะครับว่า ภาพที่ได้เป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะผมจะเล็งไปที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ ระยะห่างจากบ้านประมาณ 516 เมตรนะครับ หรือ 1,200 กว่าหลา นะครับ แต่จริงๆไม่มีใครยิงระยะนี้แน่นอนนะครับ อันนี้คือเอาให้ดูนะครับว่าความคมชัดของภาพเนี่ย ระยะไกลๆเนี่ยจะเห็นเป็นยังไง นะครับ โอเค นะก็ ซูมมาดูนิดนึง นะอันนี้ผมเปิดละนะครับ จริงๆมันชัดอยู่ <laughs> มันย้อนแสงนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ผมถ่ายห้องมุมนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่าห้องมุมจริงๆอ่ะจริงๆมันอยู่ไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดู เนี่ย ห้องมุม ซ้ายสุดที่มันเป็น ขยักออกมานิดนึงอ่ะจากคำว่า จากเสาที่อยู่ซ้ายมือ โอเค แล้วก็มาดูของเรา นี่ย้อนแสงทำไงดี นี่คือภาพที่ได้นะครับ ตัวนู้นนะครับ ได้อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวลองปรับระยะเป็นระยะอื่นดูตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 16x นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับไปที่ 6x ดูนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็น 6x นะ 6x ได้แบบนี้ นะโอเค ลอง นะ โอเค นะแต่จริงๆจุดประสงค์ของเราจริงคือเราทำเป็นกล้องยิงกลางคืนนะครับ ที่ให้เห็นที่ให้ดูนี้ก็คือจริงๆกลางวันมันก็ยิงได้นะครับ มองเห็นภาพค่อนข้างชัด นะครับไม่ได้ต่างจาก ที่เราเล็งผ่านกล้องสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ สำหรับกลางคืนนะครับ ระยะที่เราสามารถมองเห็นได้ แล้วก็อินฟราเรดเนี่ยสามารถส่องถึงเนี่ย จะประมาณ100 เมตรนะครับ จริงๆอยู่ที่วัตต์ของตัวไฟฉาย นะครับ ถ้าเกิดไฟฉาย ดีๆหน่อยแพงๆหน่อยนะครับ5 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถอัพถึง200 เมตรนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมมีนะครับ หรือว่าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ที่ผมจะแถมให้เนี่ยนะครับ ประมาณ 50 ถึง 70 เมตรนะครับ หรือ100 เมตร ถ้ามืดสนิทนะครับมืดสนิทจริงๆเลยนะครับ สามารถอัพถึง100 เมตร แต่ถ้าเกิด ตัวที่ผมมีอยู่นะครับจะเป็นตัว 5 วัตต์นะครับ ก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ เฉลี่ยถึง 150 เมตร นะครับ โอเค นะก็เดี๋ยวรอดูคลิปกลางคืนอีกทีนึงนะครับ ว่าภาพกลางคืนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพที่มืดสนิทนะครับ เรามาดูตอนมืดสนิทกันว่าเราเห็นอะไรนะครับ